สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง I am Ingboon อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่เมกาบางนานะคะ มีน้ำพุด้วยแล้วก็มีหมาเต็มเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศกันนะคะ นี่เลยค่ะบรรยากาศก็คือหมาเยอะมาก นี่แล้วก็มีน้ำพุด้วยนะคะ ไม่ได้มีแต่หมาเล็กนะคะ หมาใหญ่ก็มา ดู ใหญ่ขนาดไหนให้เทียบไซส์กับตัวเล็กค่ะ มากันสองตัว สามเข้าไปแล้ว เยอะมากนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนน่ารักมาก โอ้โห พี่บิ๊กเบิ้มของเรา แก๊งชุมนุมหมาเล็ก ตัวเล็กก็มาเหมือนกันนะเนี่ย ไปแล้ว ดูดิ น่าสบายเชีย เอาไปแล้วหมาเรา ไปแล้วค่ะ หายไปกับฝูงแล้ว ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย